สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนองานเรื่องพอลิเมอร์และมอนอเมอร์ค่ะ นำเสนอโดยนางสาวอรณิชาฟองลมเลขที่ 37ม6/1ค่ะ ครูผู้สอนอาจารย์ธนัชชัยหิรัญพัฒนาวิรุณค่ะ พอลิเมอร์นะคะ ส่วนใหญ่เป็นสารประกอบอินทรีย์ที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ค่ะ ได้จากสารโมเลกุลขนาดเล็กที่เรียกว่ามอนอเมอร์จำนวนหลายโมเลกุลทำปฏิกิริยาเคมีกัน แล้วเกิดการเชื่อมต่อกันเป็นสายยาวด้วยพันธะโคเวเลนต์ โดยมอนอเมอร์นะคะอาจเป็นสารชนิดเดียวกันหรือว่าต่างชนิดกันค่ะ ผลิตภัณฑ์และเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันหลายประเภทนะคะทำมาจากพอลิเมอร์สังเคราะห์ค่ะ เช่น ถุงพลาสติก ขวดน้ำดื่มพลาสติก เชือกไนลอน ท่อน้ำ PVC นอกจากนี้นะคะยังมีพอลิเมอร์ที่เกิดขึ้นเองในธรรมชาติค่ะ เช่น แป้ง เซลลูโลส ไหม เส้นผม DNA และยางพาราค่ะ พอลิเมอร์นะคะมีขนาดโมเลกุลใหญ่กว่ามอนอเมอร์ค่ะ ซึ่งส่งผลให้สมบัติทางกายภาพของพอลิเมอร์นะคะต่างจากมอนอเมอร์ค่ะ พอลิเมอร์ส่วนใหญ่นะคะมีจุดหลอมเหลวสูงกว่ามอนอเมอร์มากค่ะ และละลายในตัวทำละลายได้น้อยกว่าค่ะ เช่น พอลิเอทิลีน ที่ใช้ทำถุงพลาสติก มีสถานะเป็นของแข็ง เป็นพอลิเมอร์ที่เกิดจากแก๊สเอทิลีน พอลิแซคคาไรด์ค่ะ ในแป้งเป็นพอลิเมอร์ของกลูโคส ละลายในน้ำได้น้อยกว่ากลูโคสค่ะ และนี่ก็เป็นตารางสมบัติบางประการของมอนอเมอร์และพอลิเมอร์บางชนิดค่ะ โดยทั่วไปนะคะพอลิเมอร์มีความแข็งและเหนียวมากกว่ามอนอเมอร์ค่ะ เมื่อพอลิเมอร์นะคะละลายในตัวทำละลาย สารละลายของพอลิเมอร์นะคะจะมีความหนืดมากกว่าสารละลายของมอนอเมอร์ค่ะ เนื่องจากพอลิเมอร์นะคะมีโมเลกุลขนาดใหญ่ จึงมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลมากกว่ามอนอเมอร์ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ